โอเคค่ะ
มาจอดที่นี่ครับพี่น้องครับคนมาหาของพักเด้อเออ
พระอาจารย์คมมากินกาแฟครับผมร้านโมไอ
เออ
ก็อยู่แถวบ้านอาจารย์คมนี่แหละ
แม่น
แถวแถวหน้าปากซอย
แต่ว่ามันก็บ่ได้มาเคลียร์ดอกเพราะว่าอย่างว่าติดผ่านซื่อ
แสดงว่าอาจารย์หัวแต่เคยผ่านเอ้ยมีแต่ผ่านแต่ว่ายังไม่เคยเข้ามากิน
ผ่านซื่อบ่บ่กล้าเข้ามากิน เพราะว่า
มันเฮ็ดหรูหราครับ
ย่านมันแพง
เนี่ยลองลองออกไทยไก่คือภาพคือตรงเนี้ยโมไอมันสวยมาก
เออ
ใกล้บ้านแต่ว่าอาจารย์บ่ได้มากินได้เทีย
เลยมากินย่านกับคนบ่บ่บ่มักกาแฟครับ
มีแต่บ้าน
แม่ส่วนมากส่วนมากก็ก็ก็กินก็อันกินกาแฟกินกาแฟของพระเจ้าพอกินอยู่ ของไอ้พระเจ้าของกาแฟพระเจ้าพอกินอยู่แต่ว่าไปทางไหนเป็นยังตัวอย่างของพี่น้องครับ
ป่ะ ทางนี้ครับ ว่าอยู่คนก็ยังไม่ได้เข้าไป
เออ
โมจากทางเขา
มีการตรวจที่ยังมา
ก็มีตรวจวัดอุณหภูมิธรรมดาครับบ่เป็นหยังเพราะว่าหนึ่งเขาผ่านแล้วสองก็คือ
เออ
อุณหภูมิร่างกายไม่ค่อยสูงดอก
พี่น้องครับโชคมาดู
ครับก็คือผ่านมาทางหนองหานก็แวะมา
โอ้เป็นสิสิอืมพี่น้องครับสถานที่ตรงนี้ก็คือเป็นอนุญาตให้ไทยทำอยู่ตัวนี้ก็คือผมบอกถึงสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของบ้านเชียงเนาะบ้านเชียง
บ่แม่น
เนาะ
อันนี้ของโรมันของอหย่างทั้ง
โอ้ของโอ้ของโรมัน
ทั้งต่างประเทศพุ่น
ของต่างประเทศพี่น้องครับ ของต่างประเทศสังเกตว่าหัวฝรั่งเป็นแบบนั้นรูปปั้น
อาจารย์เอาเนี่ยมันมีหลายน้ำอยู่
มีเป็นแจ่วฮ้อนมีเป็นเครื่องดื่มค่ะ
อ๋อครับ
เป็นแจ่วฮ้อนหมู
ขอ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 นมเย็นก็ได้ครับ
ไปกิน
เออเช่นเดิมเย็น
อ๋อปักนั่งนั่งดีกว่าเชิญนั่งเลยนะครับไก่ทีวีเกินไปพี่ดีกว่า ไก่ทีวีผดเอาอย่างครับนมเย็น
นี่ว่านุ่มมักกินนมเนี่ยนี่เราว่าหัวใจกาแฟมันนี่คือว่ายี่ห้อมัน
หนูเอามอคค่าเย็น
ชา
มอคค่าเย็นนะคะ
ชาเย็นชามือกล้องก็ชาเย็น
อาจารย์ <laughs> อาจารย์เลือก
อืมวันนี้ว่ะ
นมสดโอ โอนี่ก็ได้ครับ
อันเอียงก่อนอ่าเดี๋ยว
ครับ
เสลานมจะซื้ออะไรล่ะโอ้จุพุ่นมันวะ
โยโยหันกับมีนม
อันนี้ก็เป็นรายการนั่นที่อันเดียวกันเท่านี้
นมสด
เออน้ำสดน้ำสดจ้ะ
เอาปั้นเอาเย็นหรือเอาห้อน
อืม
เอานมสด
เออ
เย็นหรือว่าปั่น
เอาปั้นก็ได้เย็นก็ได้แล้วแต่ได้ไหมขอเป็นนม
เอาเป็นนมสดปั่นเนาะ
เอาปั่นนะโอเค
จ้าจ้า
จะได้อร่อย
ครับผม
อืม อืม
มีสแกนจ่ายอยู่ใช่ไหมครับ
สามแก้วนะคะ
ครับขับรถเป็นมันเงินติดตัวจังบัตร
ลืมเป็นคนลืมกระเป๋าตังค์ตอนนี้กำลังถามว่าเอาบัตรสแกนได้บ่พะนะว่าเหมือนว่าบอกไปตากูนั่ง น้ำยาที่น้อง
เอาอีหลี
อาจารย์ อาจารย์มีเงินมาจากบาท
มีเงินอยู่หกสิบบาทมันเอาไปถอยหลาย
ผมจบเมืองแล้ว
ถูกหลาย
ลืมลืมถือกันมาแหม
อืม อืม
มันเป็นบ่มีระบบสแกนจ่ายนี่จบเลย
อันนี้ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าถ้าเกิดปั๊มน้ำมันอีกเลยมันไปเติมน้ำมัน
ตอนนั้นเกิดสแกนจ่ายได้ครับ
เออได้ได้บ่มีหยังแล้วมันว่าบัตรเครดิตว่ะไม่รู้อย่าง
แต่ว่าบ่ แต่ว่าบ่เป็นหยังรถผมระบบไฟฟ้า
เขาเอิ้นอิหยังเอาไฟไปเขาไปเติมน้ำมันไง
อ่าที่จริงมันมีไฟฟ้าขี่ได้40กิโลครับกิโลครับตอนอาจารย์ยังบ่เบิดอยู่นะ
อืม เออครับจากหนองหานจากบ้านโชคมาอ่าบ้านย่างจากประมาณสามสิบโล
ครับ
ประมาณสามสิบโลคือว่าท่านเหมือนเติมไฟฟ้าชาร์จไฟฟ้าแก๊สชาร์จไปอยู่ซ้ำนี่แหละพี่น้องครับแก๊สชาร์จอันนี้น้ำมันเหมือนหมองใดก็ไปขอชาร์จอ่า อยู่ปักไอ้เจ้าก็ได้ก็ประหยัดดีครับสมราคาสี่หาล้านอยู่พี่น้องเลยไอ้เพิ่นก็สิมีขนมหยังวะที่จังไหน
มีมีมีอาจารย์เอาขนมเค้กบ่ล่ะมันมีขนมเค้กอยู่มีมีมีขนมเค้กไหมครับอ่าครับเอามาทั้งสองอย่างก็ได้ครับ ครับผม
ครับพี่น้องครับ
ร้านนี้บริการดีครับ
อืมเอาสีสีเอาไว้สนิทก่อนผมว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้อมูลในการบันทึกเอ่อ
มาประจำ เอาพอดพอดไปก่อนก็ได้
เอ่อ
เราค่อยถ่ายต่อตอนตอน
อืม
พี่น้องครับ มันจำเป็นต้องลงถังล่ะ ลงขัน <laughs> ว่าลงถัง เอาหกสิบบาทตกมาใส่
ของของบัวแก้วมีห้าสิบ
ของแก้วห้าสิบเป็นร้อยสิบบาท
ของของอาโชคไม่มีสักบาท
อันนี้ครับเบนแต่ว่าบ่มี
เอาลงกันได้แต่กุญแจเดี๋ยวนะ
ครับ
กุญแจรถเบนซ์นะ
ครับบ่รู้ว่าจักบาทครับ แต่ก็มีบินอยู่ดอกนี่นี่อืมพี่น้องครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขพ้นความเก็บยาสไดความไข่ยาสมีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนนะครับ อืมแต่ว่ารอเบิ่งกาแฟที่จะน้อยอยู่หั่นเด้เดี๋ยวสิล็อกไว้ก่อน อันนี้เป็นเค้กครับพี่น้องเค้กอันนี้ก็เค้กคือกัน มื้อนี้หันว่าไปแล้วก็ต้องถือว่ากินอาหารแบบฝรั่งบ่โชคอืม.